ท่านที่ปรึกษาค่ะเตี้ยนอดไม่ได้ที่จะถามอะค่ะทางด้านกระทรวงการต่างประเทศเขามีการเคลื่อนไหวใดๆบ้างไหมคะที่มันทันอกทันใจค่ะเรียนห่วงจังเลยคุณลุงท่านศรีหศักดิ์อะค่ะ
อาจารย์ก็ว่าไปเดี๋ยวคือผมว่าวันสองวันเนี่ยจะมีความคืบหน้ามากขึ้น
ค่ะ
โดยส่วนตัวผมเชื่อมั่นในกต.ชุดนี้นะครับว่า คือการที่ทำให้องค์กรเขามีความเป็นเอกภาพกันภายในโดยที่ว่าการเมืองไม่ได้มายุ่มย่ามเหมือนก่อนๆเนี่ยน่าจะทำให้ทิศทางเนี่ยมันมีธงในการตอบโต้ ในลักษณะที่เข้มข้นมากขึ้น แต่อาจารย์ต้องเข้าใจท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่ากต.เนี่ยโดยขั้นพื้นฐานมันมีกรอบการโต้ตอบ ที่ไม่ใช่เหมือนกันทางทหาร นะครับต้องอธิบายแยกแตกต่างกันนะการโต้ตอบด้วยกระดาษด้วยปากกาด้วยภาษาทางการทูตก็จะมีมาตรการนอกจากเหนือจากการประณามที่อาจารย์ที่พี่เทพไทยบอกใช่ เช่นเครื่องมือการปรับการลดระดับความสัมพันธ์การเรียกตัวทูตกลับหรืออะไรต่างๆหรือจนท่านปิดสถานทูตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีรูปแบบนะครับ
ทำไหมคะ
อันนี้ผมไม่ก้าวล่วงยังไม่แต่คิดว่าผมพูดได้เห็นถึงมาตรการความเข้มข้นได้เชื่อว่าเด็ดขาดมากขึ้น อันนี้ก็คือในส่วนหนึ่งผมไม่สามารถอธิบายแต่เข้าใจว่าแนวทางของกต.มีอะไรมากกว่าที่จะใช้
หรอคะ ทำเร็วหน่อยได้ไหมคะเราจะพูดที่ไหนทำให้มันเร็วหน่อยเถอะ
เร็วๆแน่ ผมไม่รู้เร็วแบบไหนแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภาวะที่อัดอั้น
ค่ะ
เพราะทุกคนคาดหวังว่าการเดินทางคือเรื่องปริญญา4ข้อเนี่ยมันนำไปสู่ที่เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ
ค่ะ
ในเมื่อโจรจะล้มกระดานเนี่ยเราก็ต้องทำในสิ่งที่ว่าเขาคาดไม่ถึงให้มากขึ้น
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ